ผมพาไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลนะฮะเมื่อเช้านี้หอบเอกสารครับเดินทางไปหลังจากที่มอบตัวกับตำรวจสน.ทองหล่อเพราะถูกออกหมายจับคดีอุ้มรีดเรียกค่าไถ่ชาวไต้หวันที่เคยเป็นข่าวดังเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะฮะตอนนั้นมีข่าวว่านักธุรกิจชาวไต้หวันถูกอุ้มเรียกค่าไถ่สองล้านและนำมาสู่การออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุเจ็ดคนหนึ่งในเจ็ดมีชื่อนายสันธนะด้วยเจ้าตัวเนี่ยนะฮะเดินทางไปมอบตัวแล้วร้องไห้นะฮะระหว่างสัมภาษณ์ยืนยันว่าถูกกลั่นแกล้งจะขอสู้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจถึงที่สุดลองฟังครับ
กลั่นแกล้ง นี่ ขออนุมัติศาล เพื่อ จะยัดข้อหาผม ท่านต้องรับผิดชอบ กับการทำหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ทั้งสองคนทราบดี เมื่อคืน
เสียงสั่นเลยนะฮะส่วนในทางตำรวจจะว่าอย่างไรมีชี้แจงเพิ่มเติมอย่างไรรอติดตามหลังจากนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ